โอเค สวัสดีครับ น้องๆทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะเป็นคอร์สม.ปลายนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนพวกเราทำข้อสอบนะ เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วทำข้อสอบกันถึงไหนแล้วบ้างเนาะ เรากำลังจะไปสอบ A-level กันแล้ว อ่ะ โอเค และข้อสอบในวันนี้นะครับ จะเป็นข้อสอบคณิตหนึ่งนะ ตอนที่สอง อันนี้ต่อมาจาก ต่อมาจากข้อแรกๆที่เราทำครับ สามข้อแรก สามข้อแรกจะเป็นเรื่องของเซตกับตรรกศาสตร์ถูกไหมครับ ของคณิตหนึ่ง เนื้อหาภายในวันนี้ก็จะมีข้อสอบทั้งหมดห้าข้อ ก็คือข้อสี่ถึงข้อแปดนะ อ่า เนื้อหาที่เราจะเรียนกันก็จะมีเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาสมการอสมการเนาะ วันนี้เป็นการแก้โจทย์ปัญหาสมการ แล้วก็เรื่องของจำนวนค่าสัมบูรณ์อะไรพวกนี้ครับ จำนวนจริง แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันค่าบันได แล้วก็เรื่องของสมบัติลอการิทึมเนาะ รวมไปถึงประยุกต์รวมกับเรื่องของ factorial ด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไง แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ จะเป็นเรื่องของตรีโกณมิติเรื่องที่ยากที่สุด ในมุมมองของพี่นะ แต่คนอื่นอาจจะมองว่า เอ้ย ตรีโกณมันไม่ได้ยากขนาดนั้นว่ะพี่ เออ อะไรประมาณนั้นก็ได้ อ่ะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เราไปเริ่มกันเลยครับ พี่ขออนุญาตเริ่มต้นที่ข้อที่สี่นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเซฟรูปก่อน อ่า โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะเอามาคิดตรงนี้ อ่ะ ข้อที่สี่ อ่ะ มีสูตรให้นะครับ ในม็อกของพี่ พี่จะมีสูตรให้ อ่ะ โอเค โจทย์บอกว่าชัยเลี้ยงหมูกับไก่รวมกันได้สิบห้าตัว นับขารวมกันได้ทั้งหมด สี่สิบขา เนาะ ชัยเลี้ยงไก่มากกว่าหมูกี่ตัว อ่ะ โจทย์อยากถามว่าเขาเลี้ยงไก่มากกว่าหมูกี่ตัว สมมุติอ่ะ มีหมูกับมีไก่ใช่ไหม พี่สมมุติให้ไก่มี x ตัว อ่ะ พี่สมมุติให้ไก่มี x ตัว สมมุติให้ไก่มี x ตัวนะครับ แล้วเรารู้ว่าหมูกับไก่เนี่ย หมูบวกไก่ มันเท่ากับเท่าไหร่ สิบห้า ถูกไหม หมูรวมกับไก่ได้สิบห้าตัว เพราะฉะนั้นอยากหาหมูอย่างเดียวก็คือ สิบห้าลบไก่ อ่ะ นั่นก็คือสิบห้าลบไก่ ก็เท่ากับเท่าไหร่ สิบห้าลบ x ตัวอ่ะ x เราให้แทนเป็นจำนวนไก่ เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าไก่เนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าตัวแล้วก็หมูมีทั้งหมด สิบห้าลบ x ตัว อ่ะ คราวนี้นับขารวมกันได้หมดสี่สิบขา คำถามคือ ไก่มีกี่ขาและหมูมีกี่ขา เราทราบว่าไก่มีกี่ขาไก่มีสองขาถูกไหม หมูมีกี่ขาหมูมีสี่ขา อ่ะ เราก็ แทนค่าเนาะไก่มีสองขาใช่ไหมก็เป็นสองคูณกับ จำนวนตัวไก่มีทั้งหมดกี่ตัว x ตัว อ่ะ มาสองคูณ x เท่ากับ สอง x เนาะ หมูมีสี่ขาใช่ไหมก็สี่คูณกับสิบห้าลบ x อ่ะ สี่คูณสิบห้าเป็นหกสิบอ่ะหกสิบลบ สี่ x จับสองตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ สี่สิบ รวมกันได้สี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้สมการนี้ครับ สอง x บวกหกสิบลบ สี่ x ถูกไหมเท่ากับ สี่สิบ สอง x ลบ สี่ x อ่าก็จะเป็นลบ สอง x ถูกไหมหกสิบบวกอยู่แล้วก็ย้ายไปลบก็จะเป็น สี่สิบลบหกสิบอ่ะ อันนี้ก็คิดหาค่า x ปกตินะครับก็ลบ สอง x เท่ากับ ลบยี่สิบถูกไหม x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ลบยี่สิบ หารด้วยลบสองก็ได้ x เดียวเท่ากับสิบตัว สิบตัวคือจำนวนของอะไรเนี่ยจำนวนของไก่อยู่ไหมให้ไก่มี x ตัวแสดงว่า เราได้คำตอบแล้วหรือยังว่าไก่มีกี่ตัว ไก่มีสิบตัว ถ้าไก่มีสิบตัวหมูมีกี่ตัว หมูก็มี สิบห้าลบ x ตัวใช่ไหมสิบห้าลบ x ก็เท่ากับสิบห้า ลบสิบก็เลี้ยงไก่ ไปสิบตัวแล้วก็เลี้ยงหมูทั้งหมดกี่ตัว ห้าตัว เลี้ยงไก่มากกว่าหมูกี่ตัวเนี่ยสรุป ก็ไก่ลบหมูใช่ไหมเท่ากับเท่าไหร่ สิบลบด้วยห้าเท่ากับ ห้าตัวนั่นเองก็ตอบช้อยข้อที่ สองนะครับ ได้คำตอบแล้วข้อนี้ตอบช้อยข้อที่สอง อ่า โอเค ข้อสี่ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะ มาดูข้อที่ห้ากันครับ ข้อที่ห้าจะเป็นเรื่องของค่าสัมบูรณ์เนาะ อ่า เราจะต้องรู้จัก ว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ยครับ มัน ใช้ยังไงแล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้าง อ่ะ ข้อที่ห้าครับ เขาให้หาค่าของ โจทย์ในข้อนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้ สมบัติของค่าสัมบูรณ์ก็คือ อะไรที่มันอยู่ในค่าสัมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าบวกหรือค่าลบเนี่ย มาถอดออกมามันจะได้บวกหมดถูกไหมอ่ะ ก็คือสมบัติของมันก็คือ ถ้าสมมุติเรามีจำนวนเต็ม A อยู่ในนั้น หรืออาจจะเป็น จำนวนอะไรก็ช่างเนาะ ถ้าสมมติว่ามีจำนวน ที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์เนี่ย ถอดค่ามาจะได้เป็นบวก อ่ะ จำนวนที่ มีค่าเป็นบวกอยู่ในค่าสัมบูรณ์ถอดมาก็จะได้เป็นบวก แต่ถ้าจำนวนมีสมบัติเป็นลบ ถอดรากสัมบูรณ์ออกมาจะได้ค่าที่มันเป็นบวก จะเป็นค่าที่เป็นบวกออกมาเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ทราบแล้วเนาะว่าสมบัติของค่าสัมบูรณ์ก็คืออะไรก็ตามที่มันอยู่ในค่าสัมบูรณ์ ถอดค่าออกมามันจะได้ค่าบวกเสมอ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้สมบัตินี้แก้โจทย์กัน โจทย์ข้อนี้แก้ได้ไม่นานครับ อ่ะ เราจะมาหาค่าของตัวที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์ก่อนเนาะ อ่า สามหกเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วเนาะ ก็เท่ากับสามหกเหมือนเดิม ก็เท่ากับลบ ลบสามสิบหก ลบกับ f ลบสี่ f ลบสี่ก็ ถอดออกมาก็เป็นบวกสี่ถูกไหม ลบกับ f ลบห้า f f ลบห้าเป็น บวก ถอดออกมาเป็นบวกครับ แล้วก็ลบ ลบหนึ่ง อันนี้ระวังให้ดี อันนี้เป็นวงเล็บนะครับ ไม่ absolute เนาะ ค่ามันจะคงเดิม ลบเจอลบเป็นอะไร ลบเจอลบเป็นบวก เราจะได้ค่า ข้างในวงเล็บเนาะ จะได้ค่าข้างในวงเล็บ แข็งละกัน อ่ะ วงเล็บสี่เหลี่ยม แล้วก็คิดเลขข้างในวงเล็บสี่เหลี่ยมครับ ก็เป็นเท่าไหร่ ลบสามหกลบสี่เป็นลบ อ่ะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีก่อน ลบสามหกลบสี่เป็นลบสี่สิบ ลบสี่สิบลบห้าเป็นลบสี่สิบห้า ลบสี่สิบห้า บวกอีกหนึ่งเป็นลบ สี่สิบสี่ถูกไหม ข้างในก็เป็นลบ ของลบสี่สิบสี่ ลบเจอลบเป็นบวกคำตอบก็ตอบเท่าไหร่ สี่สิบสี่ easy ไหม easy ข้อนี้ตอบใช้ข้อที่ห้า อ่า โอเค อันนี้ตอบใช้ข้อห้าครับ สี่สิบสี่ มาดูข้อที่หกกัน ข้อที่หกพี่ขอทำในนี้เลยเนาะ กำหนดฟังก์ชันขั้นบันไดครับ ฟังก์ชันขั้นบันไดก็คือเป็นฟังก์ชันที่มีค่า ประจำอยู่ตามจุดจุดหนึ่งเนาะ แล้วพอ ค่ามันเปลี่ยนไปอ่ะ ค่า f(x) ก็จะเปลี่ยนด้วย ก็จะมีค่าตามลักษณะของขั้นบันได อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาสีแดงแล้วกัน นี่ครับ f(x) เท่ากับหนึ่งโดยที่ x เนี่ยต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ มันจะเท่ากับสองครับ เมื่อ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า และมันจะเท่ากับสามครับ เมื่อ x เนี่ย น้อยกว่าห้าเอ้ย เมื่อ x เนี่ยมากกว่าห้าแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบ โจทย์ต้องการหาอะไรครับ ค่าของ f ศูนย์ก็ไปเช็คเงื่อนไขเลยครับ ก็ตัดช้อยอะไรออกได้เลยเนี่ย ตัดช้อยหนึ่งกับช้อยห้าเลยใช่ไหม เพราะค่ามีแค่สามค่าเท่านั้นคือหนึ่ง สอง สาม เนาะ อ่ะ f ศูนย์หมายความว่าแทน x ด้วยศูนย์ แล้วเราก็จะไปดูว่ามันตรงกับเงื่อนไขที่ หนึ่งนั่นเอง เพราะ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกไหม ในที่นะค่า x เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่า f ศูนย์เท่ากับ หนึ่งเลย easy เนาะ อ่ะ ข้อที่หกก็จะทำประมาณนี้ครับ ถัดไปครับเป็นข้อที่เจ็ดเนาะ กำหนดให้ b เท่ากับห้า factorial แล้ว ln e ยกกำลัง b ส่วนสอง มีค่าเท่าใด อ่า ข้อนี้ต้องรู้สมบัติสองอย่างครับ ก็คือสมบัติของ factorial และ สมบัติของ ลอการิทึมเนาะ อ่ะ เราไปดูซิในสูตรมีสมบัติของอะไรบ้าง มีสมบัติของ factorial ครับ n fac เนาะ แล้วก็สมบัติของ ขอโทษทีครับ แล้วก็สมบัติของลอการิทึมถูกไหม เป็นลอการิทึมฐาน e เราจะใช้ว่า ln เนาะ เราจะใช้ว่า ln เพราะว่าเป็นลอการิทึมฐาน e เราจะใช้สมบัติข้อนี้กับสมบัติข้อ นี้นะครับอ่ะ สมบัติข้อแรกเขาบอกว่า ln e ยกกำลัง x เท่ากับ x เพราะอะไร เพราะ ln e ก็คือ log ฐาน e ถูกไหม log ฐาน e ของ e ยกกำลัง x ก็เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ตบ x มาข้างหน้าใช่ไหมก็เป็น x log e ฐาน e log e ฐาน e เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ x นั่นเอง อันนี้คือ สมบัติของ ln หรือว่า log ฐาน e เนาะ อีกตัวหนึ่งครับก็คือ n factorial เนาะ n factorial จะมีค่าเท่ากับ n คูณกับ n ลบหนึ่งคูณกับ n ลบสองคูณไปเรื่อยๆครับ คูณไปจนถึงสองคูณหนึ่ง โดย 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 โดยที่ n เนี่ย จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น n จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น หมายความว่าไงครับ หมายความว่า n เนี่ย เอ้ย เพิ่มอีกเงื่อนไขหนึ่ง n เป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้น อ่า n สามารถมีค่าเท่ากับศูนย์ได้นะ ถ้าสมมุติ n fact ก็มันเท่ากับศูนย์ fact เนาะ เท่ากับศูนย์ อ่ะ ก็เท่ากับศูนย์ n fact เท่ากับศูนย์ fact อ่ะ ศูนย์ fact อ่ะ ตรงนี้ต้องระวังครับศูนย์ factorial เนี่ย มันจะเท่ากับหนึ่งเนาะศูนย์ factorial ไม่เท่ากับศูนย์เนาะศูนย์ fact เนี่ยเท่ากับหนึ่ง อันนี้ต้องระวัง โดยหลักๆนะครับเขาจะให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก เท่านั้นเนาะ หรืออาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ครับแต่เราต้อง อาจจะต้องจำนิดนึงครับว่าศูนย์ fact เนี่ยมันไม่เท่ากับศูนย์นะมันเท่ากับหนึ่ง จริงๆในอินเทอร์เน็ตมันมีเหตุผลอธิบายเรื่องนี้อยู่ว่าทำไมศูนย์ factorial เท่ากับหนึ่งเนาะเคยมีหลายคนเอามาอธิบายไว้อยู่ โอเคเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตพาไปทำโจทย์เลยเนาะ พี่ให้ b เท่ากับห้า fact ครับ ห้า fact หมายถึงเท่าไหร่ หมายถึงห้าคูณสี่ คูณสามคูณสองคูณหนึ่งถูกไหมมันคือ คูณลดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเลขหนึ่งอ่ะ โจทย์ถามหา ln e ยกกำลัง b ส่วนสองใช่ไหมเรารู้แล้วเนาะว่า ln มันคือ log ฐาน e ถูกไหมเพราะฉะนั้น ln e ยกกำลัง b ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ b เนาะก็เท่ากับ b ln e ln e เท่ากับหนึ่งเนาะ log ln e คือ log e ฐาน e เนาะ ln e กำลัง b ก็เท่ากับ b เพราะฉะนั้น มันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ln e ยกกำลัง b ส่วนสอง ก็เท่ากับ b ส่วนสองถูกไหม อ่ะ b เราหามาได้แล้วเท่ากับเท่าไหร่ ห้าคูณสี่ คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะเพราะว่ามัน อะไรคูณหนึ่งมันก็ได้ตัวเดิม ส่วนสองเราตัดเลขสองเนาะ ก็จะเหลือห้าคูณสี่คูณสาม ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามเป็น หกสิบ ข้อนี้ก็ตอบหกสิบนั่นเอง ก็ตอบช้อยข้อที่ห้านั่นเองครับ อ่ะจริงๆอันนี้รวมหนึ่งกับสองมีค่าเท่ากันเนาะ สองแฟกคือสองคูณหนึ่งครับมันเท่ากับสอง อ่าแต่สิบกับสิบแฟกเนี่ยไม่เท่ากัน จริงๆมันไม่เท่ากันตั้งแต่ ศูนย์แฟก อ่ะศูนย์เพราะศูนย์แฟกเท่ากันหนึ่งไง ศูนย์แฟกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งแฟกเท่ากับหนึ่ง สองแฟกเท่ากับสอง สามแฟกก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามก็เท่ากับหก เนาะสามแฟกกับสามก็ไม่เท่ากัน อ่ะโอเคข้อที่เจ็ดผ่านไปแล้วมาดูข้อที่แปดครับข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ยากที่สุด ข้อเกี่ยวกับเรื่องของตรีโกณครับข้อนี้ต้องจัดรูปนิดนึงเนาะ ถ้า ให้ก้อน x มาครับเท่ากับไซน์ห้าองศาบวกไซน์ยี่สิบห้า เป็นก้อน x ก้อน y เท่ากับ cos ห้าองศาบวก cos ยี่สิบห้าเฮ้ยคล้ายๆ แสดงว่ามันน่าจะจัดรูปได้เนาะโจทย์เขาถามว่า x บวก y ยกกำลังสอง อ่ะลบกับ สอง เอ็กซ์ วาย เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่ะโจทย์ เราก็ต้องไปดูสมบัติของ ตรีโกณเนาะโอ้อันนี้ให้สมบัติมาทั้งหมดกี่ข้อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ข้อนี้ใช้สมบัติทั้งหมดสี่ข้อมา ลุย อ่ะ โอเคก่อนอื่นเรามาจัดรูปตรงนี้ก่อนไหมน่าจะดูทำได้เป็นอันดับแรกๆเราจะมาจัดรูป x บวก y ยกกำลังสองเนาะลบกับ สอง เอ็กซ์ วาย กระจายพจน์กำลังสองเนาะผลบวก กำลังสองสมบูรณ์ x บวก y ทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสอง ก็เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองแล้วมีอะไรด้วย มีลบ สอง เอ็กซ์ วาย แสดงว่าอะไร นี่กับนี่ตัดกันก็เหลือ เท่ากับเท่าไหร่ครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเฮ้ยเราอาจจะบอกเฮ้ยพี่ก็แค่หาเอาก้อนนี้ไปยกกำลังสอง แล้วก้อนนี้ไปยกกำลังสองได้คำตอบแล้วนี่ แต่คำตอบมันติดอยู่ในรูปอะไรครับมันติดอยู่ในรูปคอสกำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้การจัดรูป อ่ะเราได้แล้วว่า โจทย์ต้องการหาเจ้าตัวนี้นะ x กำลังสองบวก y กำลังสอง อ่ะ คราวนี้เราหาอะไรก่อนดี หา x กำลังสองแล้วกันจริงๆหาได้พร้อมกันทั้งคู่นะครับ x กำลังสองมันคืออะไร มันคือไซน์ห้าองศา บวก ไซน์ยี่สิบห้าองศาถูกไหมทั้งหมดยกกำลังสอง ก็ใช้สูตรอะไรครับกำลังสองอ่ะผลบวกกำลังสองเนาะ ก็เท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้ากำลังสองก็จะเป็นไซน์ ห้าองศา อ่ะทั้งหมดยกกำลังสอง จริงๆเขียน อีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับ อ่ะถ้าสมมติที่ไม่อยากเขียนไซน์ห้าองศาทั้งหมดยกกำลังสอง เราสามารถเขียนในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้เนาะเป็นไซน์ยกกำลังสองของห้าองศา มีค่าเท่ากันครับ อ่ะแต่ในที่นี้พี่ขอใช้รูปแบบแรกเนาะ บวกกับสองหน้าหลังก็คือสองไซน์ห้า ไซน์ยี่สิบห้า บวกหลังกำลังสองก็คือ ไซน์ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง y เหมือนกันไหมเนี่ย y เหมือนกันเนาะ แค่เปลี่ยนไซน์เป็น cos เอง ก็จัดรูปไปเลยครับ ก็เป็น cos ห้า องศาบวกกับ cos ยี่สิบห้าองศา ยกกำลังสอง ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เหมือนกันเลยหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองทำไมก็เป็น cos ห้า ยกกำลังสอง บวกสอง cos ห้า cos ยี่สิบห้า บวก cos ยี่สิบห้ายกกำลังสอง อ่ะเราได้ x กับ y แล้วคำถามคือเราทำไงดี จับบวกกันเลยครับ อ่ะ เราจะเห็นว่า มันจะมีคู่ที่มีความคล้ายคลึงกันอยู่เนาะ อ่ะ ก็คือถ้าสมมุติเราเอาตัวเนี้ย บวกกับตัวเนี้ยครับ มันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับเดี๋ยวพี่พาไปดูสูตร ไซน์กำลัง สอง x บวก cos กำลัง สอง x มีค่าเท่ากับ หนึ่งเนาะและที่เนี้ย เราจับคู่ได้แล้ว ก็คือเราเอาตัวเนี้ยครับกับตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่โยงลูกศรให้ดู มันบวกกันแล้วมันเท่ากับหนึ่ง อ่ะบวกกัน แล้วเท่ากับหนึ่งตามเอกลักษณ์ตรีโกณเลยเนาะไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่ง อ่ะบวกกันแล้วเท่ากับหนึ่ง จะสังเกตว่ามันมีอีกคู่หนึ่งถูกไหม ก็คือคู่ไหน ก็คือคู่นี้ พี่ให้มันเป็นสีชมพูนะ คู่นี้ก็บวกกันเท่ากับหนึ่งเหมือนกัน เราก็จะได้คู่ที่บวกกันเท่ากับหนึ่งสองคู่แล้วใช่ไหมก็คือ ตัวข้างหน้าอ่ะตัวสีฟ้าบวกกับตัวสีชมพูอ่ะบวกกับตัวก้อนสีชมพู อ่ะพี่ให้เป็น สีฟ้ากับสีชมพูแล้วกันเราจะได้รู้ว่า ไอ้เลขหนึ่งตรงนี้มันมาจากไหนเนาะมาจากเอกลักษณ์ตรีโกณครับไซน์กำลังสองทีต้าบวกคอสกำลังสองทีต้าเท่ากับหนึ่ง เนาะ อ่าคราวนี้ก้อนที่เหลือก็ทำไม จับบวกกันครับ เราจะเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มีสองตรงนี้ก็มีสองเหมือนกันเนาะ เราสามารถทำไงเนี่ย ดึงตัวร่วมได้ไหม ได้ถูกไหม อ่ะ ก็จะเป็นสองแล้วข้างในก็จะเป็น ไซน์ ห้า cos ยี่สิบห้า อ่ะ ขอเขียนเป็นไซน์ห้าไซน์ยี่สิบห้าแล้วกัน อ่ะ บวกกับอะไร cos ห้า cos ห้าองศา ตัว S กับเลขห้าของพี่โคตรเหมือนกันเลยครับ อ่ะ โอเค เราก็ได้ก้อนนี้ออกมาแล้วเนาะ เราทำไงต่อเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้สองถูกไหม อ่ะ สองบวกกับสอง อ่ะ คราวนี้ถ้าเราไปดูสูตรเนาะ มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งครับ ก็คือ cos ผลต่างของมุมใดๆเนาะ ก็เท่ากับ cos x cos y บวก sin x sin y คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นเนาะ อันนี้มันคือ cos ผลต่างเนาะ อ่ะ cos ผลต่าง ตรีโกณเป็นบทที่ใช้สูตรเยอะมากครับ อ่ะ อันนี้เป็นสูตร cos ผลต่างเนาะ sin ห้า sin ยี่สิบห้าบวก cos ห้า cos ยี่สิบห้า เหมือนกับอะไรเลย เหมือนกับ cos ผลต่างเลย ก็มี cos x cos y บวก sin x sin y ถูกไหม อ่ะ การบวกมันสามารถสลับที่ได้ครับ เพราะฉะนั้นจากที่แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ อ่ะ ก็เท่ากับ cos อะไร ก็เท่ากับ cos ของยี่สิบห้า ลบกับ cos ของห้าถูกไหม อ่ะ cos ของยี่สิบห้า ลบห้าก็เป็น cos เท่าไหร่ เป็น cos ยี่สิบ สองบวกสอง cos ยี่สิบองศา เฮ้ย เหมือนจะได้แล้วไหม ยังไม่ได้เนาะ เพราะอะไร เพราะคำตอบมันติดอยู่ในรูปของ cos ยกกำลังสอง เนาะ ยังไม่จบแค่นี้ครับ คำถามคือเราจะทำไงต่อดีเนาะ น้องๆบางคนอาจจะบอก เอ้ย ตอนนี้หนูข้ามแล้วค่ะ ข้อนี้ น่าจะไม่ทัน อ่ะ เราจะต้องไปใช้ กฎอีกหนึ่งข้อครับ อ่ะ ก็คือ สูตรมุมสองเท่าเนาะ อันนี้คือสูตรมุมสองเท่า สูตรมุมสองเท่าว่าไว้ว่า cos ของสองทีต้าเนี่ย เท่ากับสองของ cos ยกกำลังสองทีต้าลบด้วยหนึ่งถูกไหม เอ้ย เริ่มเข้าเขาแล้วถูกปะ เริ่มเข้าเขาแล้ว อ่า มา แล้วก็อิงจาก สูตรนี้นะครับ จาก cos ของมุมสองทีต้าเนาะ เท่ากับ สอง cos ยกกำลังสองทีต้า ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น อ่า เราจัดรูป x กำลังสองบวก y กำลังสองได้แล้วใช่ไหม มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองบวกสองคอสยี่สิบเราทำไงให้มันเป็นมุมสองเท่า ยี่สิบเราทำไงให้มันเป็นมุมสองเท่ามันก็คือ ต้องเป็นมุมสองคูณกับ สิบองศาถูกไหม สองคูณสิบเป็นยี่สิบเนาะ มันจะแตกมุมสองเท่าครับ จากนั้นเราก็ เข้าเอามุมสองเท่าเนี่ยครับหา ตัว x กำลังสองบวก y กำลังสองต่อเนาะ อ่ะก็จะเท่ากับสองบวกกับสอง คอสของมุมสองเท่าก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง คอสกำลังสอง ของมุมทีต้าใช่ไหมในที่นี้ก็เป็นสิบองศา ลบด้วยหนึ่ง กระจายเลขอะไรเข้าไปดีกระจายเลขสองเนาะ เราจะทำการกระจายเลขสองเข้าไปเนาะคูณกับก้อนหน้าและก้อนหลัง ก็เท่ากับ สองบวกกับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คอสกำลังสองสิบองศา สองเจอกับลบหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ลบสองเห็นไหมอะไรตัดกันได้ สองกับลบสองถูกไหมสองลบสองเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้วครับเท่ากับเท่าไหร่ สี่คอสกำลังสองของสิบองศาข้อนี้ตอบข้อที่ สามเนาะตรีโกณเป็นอะไรที่รุงรังมากครับทุกคน อ่ะ แต่ก็ถ้าใคร คิดว่าบทนี้มัน สามารถช่วยเราได้ก็ เก็บก็ได้นะครับแต่สำหรับพี่พี่มองว่ามันยากแต่ก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถพวกเราพี่เชื่อว่าว่าอย่างไง อ่ะโอเคครับก็ วันนี้ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยว ยังไงก็ตั้งใจอ่านหนังสือกันนะครับอ่าโอเค ไว้เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ